ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาดู12ราศีที่ได้รับอิทธิพลจากดาวพระพุธที่ย้ายจากราศีธนูไปอยู่ในราศีมังกรนะครับในช่วงของวันที่26ธันวาคม2564นะครับไปจนถึงวันที่12มกราคม2565ว่ามีผลยังไงบ้างแน่นอนนะครับนะดาวพระพุธเองนะครับเป็นดาวสื่อสารเป็นดาวเกี่ยวกับในเรื่องของเอกสารสัญญาคำพูดคำจาวาทศิลป์นะครับต่างๆนะครับเดี๋ยวมาดูซิว่าในภพเรือนทั้ง12ราศีเนี่ยสัมพันธ์ยังไงบ้างนะครับแน่นอนนะครับถามว่าดาวพระพุธไปอยู่ในเรือนนี้อบอุ่นไหมก็ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงที่ดาวพระพุธอบอุ่นหนึ่งเลยเจอกับดาวพระศุกร์ที่เป็นดาวคู่ธาตุน้ำด้วยกันนะครับนะแล้วเวลาดาวคู่ธาตุน้ำไปอยู่ในเรือนธาตุดินเนี่ยเราเรียกว่าอุดมสมบูรณ์เจริญก้าวหน้านะครับนะส่วนดาวพระพุธเองที่ไปเจอกับดาวพระเสาร์นะครับนะอันนี้เขาเรียกว่าคู่สมพลคือการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันทำบางสิ่งบางอย่างให้เจริญก้าวหน้านะครับนะก็ถือว่าดาวพระพุธค่อนข้างที่จะอบอุ่นเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่านะ12ราศีเนี่ยนะครับจะเกิดเรื่องเกิดราวอะไรดีให้คุณให้โทษยังไงนะครับนะเริ่มที่ชาวราศีเมษนะครับนะชาวราศีเมษจะมีดาวพระพุธนะครับนะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนอยู่ ก็คือ1นะครับ ในราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพสหชะนะครับอีกภพเรือนหนึ่งเราจะเรียกว่าภพอรินะครับเอาคำว่าสหชะก่อน นะการที่สหชะเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของการงานจะส่งผลให้ชาวนะครับนะราศีเมษมีการติดต่อมีการเดินทางเพื่ออะไรหนึ่งเลยเพื่อเงิน นะครับเพราะอะไรเพราะดาวพระพุธไปเจอกับดาวพระศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับการติดต่อการประสานงานเพื่อให้ก่อเกิดรายได้เกิดเงินเกิดทองแล้วสัมพันธ์กับอะไรมีการร่วมมือร่วมแรงเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับนะแน่นอนสำหรับชาวราศีเมษนะครับดาวพระพุธดาวพระศุกร์แล้วก็ดาวพระเสาร์ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเป็นอย่างมากเลยนะครับส่งผลให้ชาวราศีเมษประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการติดต่อประสานงานเกี่ยวเรื่องของการงานทำงานและได้เงินในลักษณะต่างๆถือเป็นจุดที่ดีนะครับนะเอาละนะครับนะต่อไปนะครับนะชาวราศีพฤษภนะครับ ชาวราศีพฤษภนะครับนะดาว พระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนการลงทุนการริเริ่มวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสุภะแน่นอนนะครับชาวราศีพฤษภย่อมได้อิทธิพลที่ดีนะครับแน่นอนเลยนะครับการเงินวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะก็แปลว่ามีคนอุปถัมภ์ค้ำชุนเกี่ยวเรื่องของการงานการเงินแล้วดาวเจ้าเรือนการเงินถึงตัวลักษณะประมาณนี้ด้วยเนี่ยเวลาได้เงินเนี่ยได้เงินถึงตัวไม่ต้องผ่านนายหน้าไม่ต้องผ่านคนอื่นเลยนะครับนะฮะถึงตัวเลยนะครับนะการเงินเราเนี่ยจะได้มาจากการเข้าไปดูแล take care เอาใจใส่หรือไปเคลียร์งานสะสางงานนะครับจนผู้หลักผู้ใหญ่ ถูกอกถูกใจนะครับนะในเกี่ยวเรื่องของการทำงานอะไรของเราเนี่ยเขาก็จะนิยมชมชอบนะครับมีเกณฑ์ที่จะเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งให้เราได้ด้วยเช่นกันนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับเอาละต่อไปนะครับสำหรับชาวราศีเมถุน นะครับก็ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงที่ชาวราศีเมถุนเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับนะเพราะว่าดาวของตัวเราเองเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะนะครับแล้วไปกุมกับดาวเจ้าเรือนวินาศทั้งมรณะเราไปอยู่ในเรือนมรณะไปกุมกับดาวเจ้าเรือนวินาศและไปกุมกับดาวพระเสาร์เนี่ยที่เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะอยู่แล้วนะครับนะก็จะส่งผลให้ชาวราศีเมถุนมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในวิถีชีวิตพอสมควรนะครับนะให้ระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของเอกสารสัญญาถ้าเป็นไปได้ในช่วงนี้ก็ไม่ควรที่จะดีลงานนะครับนะอะไรยังไงที่มันหนักหนักใหญ่ๆหรือ ทำอะไรที่มันเกินตัวนะครับนะอันนี้ก็ต้องบอกว่าอยากจะให้ระมัดระวังตัวให้หนักเลยนะครับและพยายามอย่ามีปัญหากับคนใกล้ชิดอย่ามีปัญหากับคนที่บ้านอย่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของพิพาทมีข้อพิพาทเกี่ยวเรื่องของคดีความเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ที่ดินถ้ามีโอกาสที่จะประนีประนอมได้ ก็ประนีประนอมนะแต่ผมดูว่าท่านอยู่ไม่นานอาทิตย์2อาทิตย์เองนะครับนะก็อดทนไปก่อนนะครับนะเวลาเกิดเรื่องเกิดราวอะไรประมาณนี้ก็ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงก่อนนะครับเลื่อนได้ก็เลื่อนก่อนนะถือว่าจะให้คุณมากกว่านะครับนะเอาละนะครับนะสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับก็ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะมีคนมายุ่งกับเราค่อนข้างจะเยอะนะครับดาวพระพุธเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะส่วนหนึ่งและเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศส่วนหนึ่งนะครับการที่ดาวเจ้าเรือนสหชะเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปัตตนิเนี่ยนั่นหมายถึงว่าตัวของเราเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนนะครับต่างๆมากมายก็ให้ดูนิดนึงนะครับนะก็มีทั้งดีและก็ไม่ดีที่ไม่ดีเพราะมาจากเจ้าเรือนวินาศส่วนหนึ่งแต่ที่ดีเนี่ย เป็นเพราะว่าเราไปอยู่กับดาวพระศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุที่แปลว่าหลักทรัพย์ต่างๆแล้วยิ่งดาวพระเสาร์เนี่ยเข้มแข็งนะครับนั่นหมายถึงว่าตัวของเราเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะไปดำเนินการทำนู่นทำนี่นะครับนะเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวนะทำให้เกิดเงินเกิดทองเกิดโชคเกิดลาภเกิดความสำเร็จแล้วก็มีคู่ค้าคู่หุ้นส่วนที่ดีด้วยนะครับนะแต่ก็จะมีบางท่านที่อาจจะ ไม่ค่อยดีก็คือไอ้ส่วนที่มาจากวินาศเนี่ยก็ให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจานะครับเอกสารสัญญาการนัดหมายอะไรต่างๆแค่นั้นเองนะครับนอกนั้นก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะครับนะเอาละสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับนะชาวราศีสิงห์เนี่ยจะเป็นช่วงที่ดาวเจ้าเรือนการเงินแล้วก็ดาวเจ้าเรือน ลาภะเนี่ยตกอยู่ในเรือนอริอันนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับนะตัวเราเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาได้นะครับเกี่ยวเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมเพื่อนร่วมงานต่างๆที่มีสาเหตุมาจากเรื่องของการเงินการทองนะถ้าไปดีลงานไปเจรจางานอะไรที่เกี่ยวเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ให้เลี่ยงก่อนนะครับนะจนถึงวันที่12เนี่ยเลี่ยงก่อนนะครับเพราะว่าตกอยู่ในเรือนอริเนี่ยมันเลยส่งผลให้เราเองเนี่ยมีปัญหาได้แน่นอนในเรื่องของการใช้จ่ายส่วนตัวเนี่ยอันเนี้ยก็ใช้จ่ายของเราไปนะแต่มันไป กระทบกระเทือนกับดาวพระศุกร์นะครับที่เป็นดาวเจ้าเรือนการงานนั่นหมายถึงเรามีเกณฑ์ที่จะเสียเงินเสียทองนะครับเกี่ยวเรื่องของการลงทุนเกี่ยวเรื่องของการงานอะไรต่างๆพอสมควรนะก็ให้พิจารณาอย่างดีนะครับก็ดูแล้วก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับนะเอาละสำหรับชาวราศีกันนะครับนะชาวราศีกันก็ต้องบอกว่านะครับ เป็นดาวตัวเราเองด้วยตนุนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วยตอนนี้วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของนะครับปุตตะนั่นหมายถึงว่าจะเป็นช่วงที่ชาวราศีกันเนี่ยนะครับนะค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีหัวก้าวหน้านะครับนะมีไอเดียมีจินตนาการนะครับถ้าคุณมีมุมมองความคิดอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับนะลองปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่หรือเสนอโครงการโปรเจกต์คุณอาจจะสำเร็จก็ได้เหตุผลก็เพราะว่าตัวเราเองไปกุมกับดาวเจ้าเรือนความสำเร็จแล้วก็กุมกับดาวเจ้าเรือนการเงินนั่นหมายถึงว่าตัวของคุณเองมีการขับเคลื่อนทำนู่นทำนี่นะครับเพื่อประโยชน์เกี่ยวเรื่องของความก้าวหน้าในอาชีพนะครับในการงานนะมีความก้าวหน้านะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการมีคนอุปถัมภ์ค้ำจูนนะครับหรือมีความก้าวหน้าเกี่ยวเรื่องของการ ทำบางสิ่งบางอย่างนะครับนะให้ประสบผลสำเร็จถือว่าชาวราศีกันเนี่ยอยู่ในจุดที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับนะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยนะครับเอาละนะครับต่อไปชาวราศีตุลนะครับ ชาวราศีตุลเนี่ยนะครับนะแน่นอนนะครับส่วนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนความสำเร็จนะครับนะส่วนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนวินาศนะแต่เราดูแล้วเนี่ยความสำเร็จจะมามากกว่านะครับสุภพันธุนะครับนั่นหมายถึงว่า ชาวราศีตุลเนี่ยคุณมีโอกาสนะครับนะที่จะได้รับมอบหมาย งานต่างๆนะครับหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเนี่ย นะครับมอบหมายงานสำคัญสำคัญให้คุณก็ขอให้คุณตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่นะครับนะแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะฮะไม่ว่าจะเป็นดาวพุธดาวพระพุธดาวพระศุกร์ดาวพระเสาร์นี่ถือว่าให้คุณอยู่ในภพของพันธุก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวนะครับนะในการทำงานลักษณะต่างๆเพื่อ ให้เกิดความสำเร็จแต่ก็ต้องบอกว่าสำหรับชาวราศีตุลก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนะเพราะส่วนหนึ่งดาวพระพุธเองมาจากเจ้าเรือนวินาศดาวพระศุกร์มาจากเจ้าเรือนมรณะนะครับนะแต่ก็เป็นตัวเราเองเนี่ยแหละนะครับที่จะทำให้เกิดความสำเร็จในลักษณะต่างๆได้เช่นกันนะผมก็มองว่า เป็นช่วงที่ท้าทายชีวิตพอสมควรนะแต่ถ้าเกิดเราทำสำเร็จนะครับโอ้โหทรัพย์สินเงินทองเงินตราเนี่ยค่อนข้างที่จะมาคุ้มค่านะครับนะกับความเหนื่อยที่เราลงทุนไปนะครับก็ขอให้มีสตินะครับเพราะว่าโอกาสสำเร็จคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีสูงนะครับนะเกี่ยวกับในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวในลักษณะต่างๆนะครับเอาละสำหรับชาวราศีพฤศจิกนะครับนะแน่นอนนะครับในราศีกันเนี่ยแปลว่าลาภะนะครับในราศีเมถุนแปลว่ามรณะเอาละลาภะสหชะนะครับนั่นหมายถึงว่าตัวของเราเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะ พบผู้คนค่อนข้างจะมากมายนะครับนะแล้วก็จะเป็นช่วงที่มีการดิวงานกับคนอื่นเยอะมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนอื่นค่อนข้างจะเยอะนะเจอผู้คนมากมายหลากหลายนั่นแหละก็ไอ้ส่วนดาวเจ้าเรือนมรณะก็คือให้เราดูคนให้เป็นแค่นั้นเองนะแต่ส่วนดีเนี่ยมีหลายหลายหลายอย่างมากๆเลยนะครับนะการที่เราเข้าสังคมการที่เราหาผลประโยชน์กับสังคมลักษณะต่างๆเนี่ยนะครับย่อมให้ผลดีกับชาวราศีพฤศจิกนะครับนะยิ่งคนที่ขายเกี่ยวเรื่องของออนไลน์อะไรต่างๆด้วยยิ่งให้ผลดีเลยเพราะว่าดาวพระศุกร์เองเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิด้วยนะครับก็แปลว่าคู่สัญญานะครับนะและดาวพระศุกร์ตำแหน่งนี้เรียกตำแหน่งปทุมเกณฑ์ย่อมให้คุณนะก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของคนหมู่มากลักษณะต่างๆก็ถือว่าโอเคแต่อย่างว่านะครับนะด้วยจุดที่ต้องระวังก็ยังต้องระวังอยู่นะครับเพราะส่วนหนึ่งดาวพระพุธเองมาจากเจ้าเรือนมรณะดาวพระศุกร์เองมาจากเจ้าเรือนวินาศ นะยังไงก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของสังคมแต่ผมมองว่าให้คุณค่อนข้างที่จะสูง นะครับก็ถือว่าดีนะครับเอาละสำหรับชาวราศีธนู นะครับ ดาว ในราศีกันเนี่ยเราจะเรียกว่าภพการงานนะครับในราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพคู่ครองนะวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยก็ต้องบอกว่าชาวราศีธนูเนี่ยเป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะดีงามมากๆเลยเกี่ยวเรื่องของการหารายได้เกี่ยวเรื่องของการเงินการทองจะเป็นช่วงที่การเงินคุณเนี่ยอู้ฟู่นะฮะรวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่พูดถึงเรื่องการเงินต้องยกให้ชาวราศีธนูเลยนะครับในช่วงที่ดาวพระพุธวิ่งเข้าเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับเพราะหนึ่งเลยคู่สัญญาดีการงานดีแล้วไปกุมกระดาวพระเสาร์ด้วยนะครับเป็นคู่สมพลที่ทำให้เกิดความสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการเงินแล้วก็ไปกุมกระดาวพระศุกร์เองด้วยที่มาจากเจ้าเรือนลาภะก็ต้องบอกว่า perfect ที่สุดเลยสำหรับชาวราศีธนูนะครับในช่วงที่ดาวพระพุธอยู่ตรงนี้นะครับก็ให้คุณสูงสุดนะครับแต่ให้ระมัดระวังเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนิดนึงก็มีเกณฑ์ที่เงินเราเข้าเยอะแล้วเราประมาทในเรื่องของการใช้เงินได้เช่นกันเพราะว่ามาจากเจ้าเรือนอริส่วนหนึ่งนะครับนะเอาละนะครับนะสำหรับชาว ราศี มังกรก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับชาวราศีมังกรเองเนี่ยนะครับดาวพระพุธส่วนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนนะครับในราศีเมถุนที่เราเรียกว่าภพอรินะแต่ส่วนที่ให้คุณคือในราศีกันเขาเรียกว่าดาวสุภะนะครับสุภะทับลัคนาและไปกุมกับดาวเจ้าเรือนการงานดาวพระศุกร์นะครับแล้วก็ไปกุมกับดาวเจ้าเรือนการปุตตะนั่นหมายถึงว่าตัวของเราเองเนี่ยจะมี ผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือผลักดันนะครับมอบหมายงานให้นะครับและเป็นงานที่ชิ้นโตด้วยนะครับนะเป็นงานที่สามารถทำแล้วทำให้เราเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งมีชื่อเสียง ลักษณะต่างๆก็ขอให้ชาวราศีมังกรเนี่ยวางใจได้นะครับนะความสำเร็จค่อนข้างจะสูงเลยนะครับแต่ช่วงนี้คุณจะค่อนข้างที่จะใส่ใจนะเกี่ยวเรื่องของการงานมากพอสมควรแต่ใส่ใจไปเถอะทำให้ดีที่สุดนะครับงานที่รับมอบหมายต่างๆเนี่ยแล้วผลตอบแทนเนี่ยนะครับจะได้ดีเกินคาดเลยนะครับนะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับนะเอาละสำหรับชาวราศีกุมนะครับนะ ชาวราศีกุมเนี่ยนะครับนะดาวพระพุธส่วนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนลูกหลานนะเขาเรียกปุตตะการลงทุนการเสี่ยงโชคลักษณะต่างๆนะครับอันนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนมรณะนะครับโอเคมรณะเนี่ยอยู่วินาศเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรแต่ที่มีปัญหาคือในเรื่องของการลงทุนเสี่ยงโชคนะครับสำหรับชาวราศีกุมในช่วงนี้นะถ้าใครมาชวนอะไรที่เกี่ยวเรื่องของธุรกรรมการเงินต่างๆต้องเช็คดีๆนะครับมีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกให้หมดตัวได้นะอันนี้ต้องระมัดระวังเพราะว่าเวลาปุตตะวินาศเนี่ยมันแปลว่าเราริเริ่มที่จะไปทำนู่นทำนี่เพื่อให้เกิดเงินเกิดทองเกิดอะไรประมาณนี้แต่ว่าพอไปอยู่ในภพที่มันไม่ดีนะครับนะเราก็มีเกณฑ์ที่จะเสียหายค่อนข้างสูงก็แนะนำว่าให้อยู่เฉยๆก่อนนะแค่ลำพังดาวพฤหัสเนี่ยก็ถือว่าให้คุณแล้วนะดาวเจริญการเงินดาวเจริญลาภะนะครับนะทับตัวเนี่ยมันยังไงเงินมันมาอยู่แล้วนะเราไม่ต้องไปโลภจากอย่างอื่นแล้วพอแล้วนะครับนะเพราะว่าตอนนี้ดาวพระพุธเดินไม่ดีนะครับนะอยู่ภพวินาศนะก็ระมัดระวังรวมทั้งบุตรหลานบริวารด้วยนะครับจะใช้ใครดูนิดนึงว่าเขามีความสามารถพอไหมนะครับนะถ้า ใช้คนผิดชีวิตก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับต้องระมัดระวังเอาละนะครับสำหรับชาวราศีมีนนะครับนะชาวราศีมีนเนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับเป็นจังหวะที่ให้คุณนะครับในราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพพันธุลาภะก็มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถได้อสังหาลักษณะต่างๆนะครับรวมทั้งมีโอกาสได้คู่ครองด้วยนะครับก็เป็นช่วงที่จังหวะดีนะครับดาวเดินดีอยู่พอสมควรนะครับสำหรับชาวราศีมีนนะครับนะมีเกณฑ์ที่หลักทรัพย์ที่จะงอกเงยนะครับนะมีเกณฑ์ที่จะติดต่อประสานงานกับผู้คนต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดผลประโยชน์มีเกณฑ์ที่จะทำให้เกิดโชคลาภความสำเร็จนะครับในลักษณะต่างๆก็ถือว่าชาวราศีมีนก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่ดาวพระพุธนะครับให้คุณกับดวงชะตานะให้เกิดความสำเร็จในลักษณะต่างๆก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับนะเอาละนะครับนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะสำหรับผู้ที่ จะแก้เคล็ดนิดนึงนะสำหรับ ถ้าดีอยู่แล้วนะถ้าคนไหนดีอยู่แล้วนะครับก็อาจจะหาโอกาสทำบุญนะครับนะทุกวันพุธ นะครับนะทุกวันพุธนะลงท้ายด้วยเลข17นะครับนะครับ17 บาทนะ117 บาทนะครับ1,017 บาทนะครับแล้วแต่นะครับจะทำบุญอะไรยังไงก็ได้นะครับนะหรือบางคนก็ถวายน้ำดื่มนะครับนะ17 ขวด17 แพ็คนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับนะว่าจะอะไรเพราะว่าดาวพุธเป็นดาวเล็กนะครับนะเป็นดาวเล็กแต่ว่าถ้าคนไหนเนี่ย จับทางถูกนะครับก็ให้คุณนะครับนะก็ทำให้เกิดโชคลาภความสำเร็จนะครับในลักษณะต่างๆได้เช่นกันนะเพราะว่าฤทธิ์ของดาวทุกดวงเนี่ยท่านมีฤทธิ์ของท่านอยู่ที่ว่าใครเห็นคุณค่าในตัวท่านนะครับนะหรือบางคนก็หาโอกาสสวดนะครับบูชาพระพุทธ ที่บ้านก็ได้นะครับ17จบนะครับจะเป็นบทย่อก็ได้บทเต็มก็ได้นะครับก็เสริมหมดนะครับนะดีกว่าไม่ทำนะครับถ้าเกิดคนไหนเข้ามาดีเนี่ยนะครับทำอ่ะเจริญแน่นอนส่วนคนไหนที่เข้ามาไม่ดีเนี่ยเราก็ขอให้หนักกลายเป็นเบาเท่านั้นเองนะครับก็จะช่วยได้นะครับนะเอาละนะครับนะก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับแวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะท่านใดถูกใจมากกว่า พิเศษนะมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้านะครับจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างนี้เลยนะอาจารย์ก็จะมีความขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยเอาล่ะก็ขอให้ทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภระรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ